สวัสดีค่ะ ต่อไปจะเป็นรายการค้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะคะ โดยโจทย์บอกว่า จัดทำใบวางบิลเพื่อไปวางบิลบริษัทคริสจำกัดสำหรับเอกสารดังนี้ ใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้ เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งทับศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม ใบลูกหนี้ทับใบกำกับภาษี เลขที่อ้างอิง เอส เอ็ม ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งทับศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ไปที่หน้าจอระบบโปรแกรมของเรานะคะ ให้เราเข้าไปที่ระบบลูกหนี้ค่ะ เข้า Workflow นะคะ ค่ะ ต่อไปก็ให้เราเลือกเป็นใบวางบิลนะคะ รหัส เอส แอล ค่ะ เป็นสำนักงานใหญ่นะคะ สาขาเล่มเอกสารก็จะเป็น ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ใบวางบิล กดโอเคค่ะค่ะ ตอนนี้โปรแกรมก็จะขึ้นหน้าจอมาให้เราเพื่อทำการบันทึกเพิ่มรายการนะคะ ให้เรากด F เอฟ สาม เพื่อเพิ่มรายการค่ะ ตรงนี้เลขที่เราจะไม่ใส่ เลขที่อ้างอิงเราก็จะไม่ใส่ เราจะให้ระบบ running โดยอัตโนมัตินะคะ ให้เราไปใส่ตรงวันที่ค่ะ จะเป็น ยี่สิบเอ็ด ศูนย์หนึ่งห้าแปด นะคะ ต่อมาก็จะเป็นรหัสลูกค้าค่ะ ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเราจำไม่ได้ให้เราใส่จุด แล้วก็ enter ค่ะ ในที่นี้ของเราจะเป็นบริษัทคาริสกรุ๊ปจำกัด ให้เลือกคาริสกรุ๊ปนะคะ กด enter หรือเลือกค่ะ รายการก็จะดึงรายละเอียดของบริษัทคาริสกรุ๊ปออกมาให้เราดูนะคะ แล้วก็ตรวจสอบว่าถูกต้อง ต่อมาก็ลงมาที่รายการ Invoice สินค้าด้านล่างเลยนะคะ ค่ะ ตรงเลขที่อ้างอิงเราจะใส่จุด แล้วก็ Enter นะคะ เราจะเห็นว่ารายการค่ะ จะขึ้นมาให้เราสองรายการ ซึ่งในที่นี้เราจะใช้ทั้งสองรายการเลยให้กดเอามามาติ๊กถูกทั้งสองรายการเลยนะคะ แล้วก็กดเลือกค่ะ หรือ Enter โปรแกรมก็จะดึงรายการออกมาให้เรานะคะ สองรายการคือ ลำดับที่หนึ่งค่ะ เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งทับศูนย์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 สาม จำนวนแปด อา เป็น Type นะคะ เอส ไอ จำนวน แปดพันเก้าร้อยแปดสิบแปด บาท ส่วนด้านเลขที่อ้างอิงที่สองค่ะ เป็น เอส เอ็ม ศูนย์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 หนึ่ง ทับ ศูนย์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 หนึ่ง ค่ะ Type ก็จะเป็น เอส เอ็ม นะคะ ตรงนี้ตัวที่สองจะเป็นด้านติดลบค่ะ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ บาทนะคะ แล้วก็มาดูยอดสุทธิข้างล่างค่ะ ก็จะเป็น สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ บาทนะคะ ค่ะ เมื่อตรวจสอบรายการถูกต้องครบเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เรากด เอฟ สิบ บันทึกได้เลยค่ะ ระบบจะขึ้นมาถามว่าพิมพ์หรือไม่ ในการทำงานจริงเราจะพิมพ์นะคะ แต่ในที่นี้เราจะไม่พิมพ์ให้กด No ค่ะ โปรแกรมก็จะเคลียร์หน้าจอเป็นรายการที่เราจะทำการบันทึกต่อ แต่ในที่นี้เราจะไม่บันทึกต่อแล้ว ให้เรากด Escape ออกนะคะ ตอบ Yes ค่ะ ในหน้าจอโปรแกรมตอนนี้ก็จะมีหนึ่งรายการที่เราเพิ่งทำรายการไปนะคะ ตอนนี้เราก็จะไม่ทำรายการบันทึกเพิ่มอีกแล้ว ให้กด Escape ออกเลยค่ะ กด Cancel นะคะ ค่ะ ตอนนี้รายการค้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม แล้วก็บันทึกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ